ฮายโอเคสวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะฮะวันนี้อยู่กับคลิปที่ตอนเต้น fail ไปรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าใช่ครับมันไม่มีอะไรจะต่อจริงๆสำหรับพวกนี้ คือมันใจของมันก็ได้แล้วนะครับก็ใช่ครับ คือคุณใจของอะไรก็ได้ ที่มันขั้นกลางอ่ะ ก็ได้แล้ว จบคลิปใจเย็นเดี๋ยวคลิปมันจะโอเคคือเดี๋ยวผม จะต้องเทคนิคหน่อยคือเอาง่ายๆถ้ามีผึ้ง legendary แปะก็ตุ่มไปนะตุ่มดอกไม้นะครับ ก็ถ้าได้ดอกไม้ก็ระดับขาวขึ้นนะส่วนมากก็แล้วก็เนี่ย พยายามแบบมาดูทั่วไปนะว่าเขียวขึ้นไหมถ้าเขียวขึ้นก็ขุดพื้นเขียวเล่นกระดานนะครับเพื่อได้ของแล้วก็คราฟของ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการคราฟของเนาะ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับคุณเลยวางแผนที่คุณนะครับว่าคุณมีผึ้งสีอะไรเยอะก็ไปฟาร์มตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มเบคนะครับฟาร์มตั๋วแล้วก็ซื้อผึ้งนะครับซื้อตะกาทีให้กับผึ้งอีเวนต์นะครับอย่าหาเอาตะกาทีใส่ตัวผึ้งเริ่มแรกนะครับเพราะว่าผึ้งเริ่มแรกมันกินดอกทานตะวันได้นะครับมันมีโอกาสติดเต็กแต่อยู่ที่ดวงของคุณเกมนี้อยู่ที่ดวงของคุณนะครับก็ประมาณนั้น โอเค ไงๆก็พูดถึงของไก่เจ้าของไก่ที่เราไก่พูดถึงของไก่ผึ้งก็ไม่รู้ว่าจะมาในอัปเดต ต่อไปหรือเปล่าเพราะว่ามันแจกโค้ดใช่ไหมคลิปหน้าผมจะทำคลิปโค้ดนะคือคลิปที่กลางเนี่ยผมจะทำคลิปโค้ดเนี่ย โอเค ก็ อันนี้คือผมไม่อธิบายแล้วกันเหมือนผมเคยอธิบายแล้วนะว่าจะบอกว่ามันมีนะมันมีให้ไก่ผึ้งอยู่นะครับโอเค คือมันไม่มีอะไรจริงๆเลยไอ้ไก่ไอ้พวกเนี้ย ถ้าจะบอก ใช่ไหมขั้นเป็นขั้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นอย่างมากเลยครับก็ผมช่วยเขาเนี่ยอยู่ไหม น่าจะอยู่นะ ผมไม่ขโมยหรอก อ่ะผมแถมนี่ด้วย โอเค ก็ ขั้นแรกเนี่ยร้านค้านี้นะครับ วงเล็บว่า ไม่ควรเล่นตอนนี้เพราะว่า มันยังไงอ่ะมันไม่อัปเดตอะไรเลยมีแต่โค้ดก็ อย่าหาครับนี่ ของพวกนี้นะครับเริ่มแรกอันนี้ไม่เกี่ยวกับของอีเวนต์นะ ไม่รู้ว่าได้อยู่หรือเปล่าเคยทำคลิปต่อนะครับ เนี่ยอันนี้คือเริ่มแรกนะครับ โอเค ที่สองคือตรงนี้ pineapple ที่สามคือตรงนี้ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้จะค่อนข้างจะเป็น 3.5 นะครับ แล้วก็ตามไอ้ย่อยๆเป็น 2.5 นะครับไอ้พวก HQ 2.5 4ก็คือตามเฉพาะที่นะครับ หมวกไฟ หมวกเพชร แล้วก็หมวกกัมมี่นะครับ หมวกไฟอยู่รูนี้นะครับ จะมีโดดโดนหมวกกัมมี่อยู่นี่ แล้วก็หมวกเพชรอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงพายชุยนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ไข่ทองฟรีอยู่ในนี้ แนะนำ ใส่โค้ดที่มันมีวิ่งเร็ว แล้วก็จะปีกเราติด วิ่งไปแบบปื๊ดไปเลยนะ แบบปื๊ดเลยนะ ห้ามหยุดนะ ถ้าหยุดก็ game over ครับตาย ไข่ทองอยู่ข้างในจริงๆ ผมไม่ได้หลอกนะ ยกเว้นเขาเอาออกก็ แกวิ่งฟรี <laughs> โอเค ก็มีแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรมาก ถ้า passive เนี่ย จะเห็นใช่ไหมบ้าน passive เราต้องอ่านด้วยนะ เพราะว่ามันจะไม่มีขึ้นตรงนี้ หมวกกัมมี่มีเครือนี้ เข็มกลัดดอกไม้เครือนี้ คือเราจะหา passive แบบนี้ได้ มันจะเป็นขั้นระดับกลางนะครับ แบบพวกของไก่ระดับกลาง ของไก่เริ่มแรกมันจะไม่มีขึ้นเลย ของไก่ที่มันขึ้นบวก passive แบบเนี้ย มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็กระเป๋าโคโค่นัทนะ มันจะมีเป็นมะพร้าวใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วก็รองเท้ามะพร้าวด้วยนะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับ แบบเนี้ย ถ้าโดนถ้ามะพร้าวหล่นใส่หัวแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะ ประมาณนี้ มีแค่นี้ครับคลิปนี้ เร็วไหมเร็วก็5 นาทีอยู่ดีอ่ะ ก็ถือว่าผมบอกเทคนิคที่ง่ายๆนะครับ โอเค ไปคลิปที่3ของวันนี้เลยดีกว่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ ใครที่อยากสนับสนุนผมโดยไม่เสียเงินก็ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ600ติดตาม แล้วก็ ใครที่อยากโดเนทก็โดเนทมาได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่านะครับ โอเค ไปคลิปที่3วันนี้กันดีกว่า โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปที่3แค่โค้ดแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ บ๊ายบายครับ วู้ฮู้